อ่ะดูดูมันดูมันดูมันดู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  ไปดิพี่เหมียวลงไปลูกไป เร็วไปเร็ว
แล้วยื่นแล้วก็ไม่มีของเล่นมาเองเราอ่ะ เราแย่งของเล่น
ไอ้เปียกนี่มันร้ายกว่าเพื่อนเลยนะดูสิ ดูมัน เอาละเอาละเจอกันละเจอกันละ โอ้โห โอ้โหน่าสงสารพี่เหมียวมากเลย
จิ๋วว่าแย่งพี่เหมียวอ่ะ
พี่ควิด พี่ควิด มาควิด มาควิด นี่
ไอ้นี่ก็เอา เอ็มเอาหมด ติดต่อไม่รู้จะเอาอันไหนนะ
ความบันเทิง สนุกสนานครับวันหยุด
แล้วโอบโพสอันนี้ให้ทำให้เขาตอนนี้ ถ่ายเด็กๆไว้หน่อย
นี่ครับเรามาว่ายน้ำที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อสาขาพระราม 5 ครับ นี่สระแทบจะส่วนตัวกันเลยทีเดียว โอ้โห